สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเรียกว่าเป็นภาพชินตาบนถนนเมืองไทยเลยก็ได้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ที่เอ่อซับซ้อนแล้วก็บางทีก็อันตรายมาก ระหว่างรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ครับผม
ข้อมูลที่เราได้มานี่น่าสนใจมาก โดยเฉพาะสถิติหนึ่งที่บอกว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยเกี่ยวข้องกับอุบัติเหตุในเมืองสูงถึง เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห ตัวเลขนี่สูงมากนะครับ
ใช่ค่ะ สูงจนน่าตกใจจริง ๆ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกกันหน่อยค่ะว่า จริง ๆ แล้วรากของปัญหามันคืออะไร แล้วมันพอจะมีทางออกบ้างไหม
ครับ เป็นเรื่องที่น่าคุยกันมากครับ
ค่ะ ตัวเลข เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันสูงมากๆเลยนะคะทำให้เราต้องถามเลยว่าเอ่ออะไรคือสาเหตุหลักๆ จริง ๆ คะที่ทำให้รถยนต์กับมอเตอร์ไซค์นี่ดูเหมือนจะมีปัญหากันบ่อยเหลือเกินในบ้านเรา
ครับ ถ้าถ้าดูจากข้อมูลนะครับ สาเหตุหลักๆ เลยเนี่ยมันก็หนีไม่พ้นเรื่องเอ่อพฤติกรรมของผู้ขับขี่เองนะครับ
อือหือพฤติกรรมคนขับ
ครับผมทั้งสองฝั่งเลยนะ คือความประมาทพื้นฐานเนี่ยตัวดีเลย ขับเร็วปาดหน้าฝ่าไฟแดงกันเอ่อไม่ค่อยสนใจกฎจราจรเท่าไหร่
ค่ะ
บางทีก็อาจจะขาดทักษะหรือว่าขับตอนที่ร่างกายไม่พร้อม อย่างเช่น เมา ง่วง หรือแม้กระทั่งเล่นมือถือไปด้วย
อืม อันนี้เห็นบ่อยเลยค่ะ
ครับ และที่น่ากลัวอย่างนะครับ คือเรื่องการคาดการณ์ผิดพลาดกันเอง รถยนต์ก็มีจุดบอดที่อาจจะมองไม่เห็นมอเตอร์ไซค์
ใช่ค่ะค่ะ
ส่วนทางมอเตอร์ไซค์เอง บางทีก็อาจจะคิดไปเองว่าเออรถยนต์เห็นแล้วนะ เขาคงให้ทางแหละ เลยไม่ได้ระวังเท่าที่ควรครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เรื่องจุดบอดกับการคาดการณ์ผิดพลาดนี่สำคัญมากจริง ๆ แล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมคะ นอกจากพฤติกรรมคนขับที่มันส่งเสริมให้เกิดปัญหาพวกนี้
มีแน่นอนครับ ปัจจัยแวดล้อมอื่นๆ ก็สำคัญไม่แพ้กันเลย อย่างเช่น สภาพรถที่ไม่สมบูรณ์
อ๋อ รถไม่พร้อม
ครับ เบรกอาจจะไม่ดี ไฟไม่ติด ยางโล้นอะไรแบบนี้ครับ หรืออย่างที่รู้กันดี มอเตอร์ไซค์คันเล็กใช่ไหมครับ มันก็ทำให้ถูกมองข้ามได้ง่าย
อืม จริงค่ะ
แล้วก็เรื่องสภาพถนนบ้านเราอีก หลุมบ่อ พื้นผิวลื่นเวลาฝนตก หรือบางทีการออกแบบถนนเองก็อาจจะไม่ค่อยเอื้ออำนวยกับรถเล็กเท่าไหร่
ค่ะ
แล้วก็นะครับ ปริมาณรถที่มันหนาแน่นมากๆในเมือง บวกกับการบังคับใช้กฎหมายที่เอ่อบางทีก็อาจจะยังไม่เข้มแข็งพอที่จะสร้างวินัยได้จริง ๆ จังๆ ครับ
ฟังดูแล้วปัญหามันซับซ้อนมาก มาจากหลายส่วนเลยทั้งคนทั้งรถ ถนน กฎหมาย แล้วเอ่อผลกระทบที่ตามมาล่ะคะ จากความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันระหว่างรถสองประเภทนี้ มันส่งผลเสียยังไงบ้างนอกจากเรื่องอุบัติเหตุโดยตรงที่เราเห็นตัวเลขกันแล้ว
ครับ ผลกระทบมันกว้างกว่าแค่ตัวเลขคนเจ็บคนเสียชีวิตนะครับ คือมันเพิ่มความเสี่ยงในภาพรวมเลย พฤติกรรมที่มันต่างกัน อย่างมอเตอร์ไซค์ที่อาจจะคุ้นเคยกับการซอกแซกไปตามช่องว่างต่าง
ค่ะ ที่เราเห็นกันประจำ
ๆ ครับ กับรถยนต์ที่อาจจะเปลี่ยนเลนกระทันหันโดยที่ไม่ทันเห็นมอเตอร์ไซค์ในจุดบอด
อืม
มันก็ทำให้การจราจรโดยรวมติดขัดมากขึ้นไปอีก แล้วก็ดูขาดเป็นระเบียบนะครับ
ใช่ค่ะ เห็นด้วยเลย
แล้วที่สำคัญกว่านั้น คือมันเหมือนกับบ่มเพาะ ความเครียด ความหงุดหงิด ความไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกัน บนท้องถนน กลายเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ค่อยดีไปเลยครับ
พอเห็นภาพผลกระทบที่มันกว้างขึ้นแบบนี้แล้ว ก็น่าคิดนะคะว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไงดี ข้อมูลที่เรามีก็พูดถึงแนวทางแก้ไขหลายอย่างเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่น่าสนใจมากๆ อย่างช่องทางเฉพาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ค่ะ แนวคิดนี้มันเป็นไปได้จริงแค่ไหนในบริบทบ้านเราคะ
ครับ เรื่องการแก้ปัญหานี้ต้องมองเป็นภาพรวมนะครับ คือทำอย่างเดียวคงไม่พอ ถ้าพูดถึงเรื่องช่องทางเฉพาะ หรือที่เรียกว่า motorcycle lane เนี่ย บางประเทศเขาก็ทำแล้วได้ผลดีนะ อย่างมาเลเซียเนี่ยมีช่องทางแยกให้มอเตอร์ไซค์ค่อนข้างชัดเจนเลย
อ๋อ เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
ครับ หรือบางเมืองในยุโรปเขาก็อนุญาตให้มอเตอร์ไซค์ใช้เลนรถประจำทางได้ อันนี้เป็นเรื่องของการปรับปรุงเชิงวิศวกรรม แต่ว่ามันก็ต้องทำควบคู่ไปกับการบังคับใช้กฎหมายที่จริงจังมากๆด้วย
อย่างเช่นเรื่องอะไรบ้างคะกฎหมาย
ก็อย่างเช่น เรื่องหมวกกันน็อกหรือการควบคุมความเร็ว การฝ่าฝืนกฎจราจรต่างๆ ต้องเข้มงวดครับ สิงคโปร์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีเลยเรื่องความเข้มงวด หรืออย่างระบบใบขับขี่แบบแบ่งขั้น ที่ค่อยๆ ให้สิทธิ์คนขับใหม่ตามประสบการณ์ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะครับ
แล้วเรื่องการศึกษาการอบรมล่ะคะสำคัญด้วยไหมคะ
โอ้สำคัญมากครับ การอบรมให้ขับขี่ปลอดภัย การสร้างความตระหนักรู้เรื่องจุดบอดต่างๆ เนี่ย หรือการรณรงค์ให้เกิดวัฒนธรรมการใช้ถนนร่วมกันอย่างเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน
อืม เหมือนที่ต่างประเทศมีแคมเปญ
ใช่ครับ คล้ายๆแคมเปญ Look Twice Save a Life อะไรแบบนั้น คือให้มองซ้ำอีกทีก่อนจะเปลี่ยนเลนหรือเลี้ยว แล้วเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆในรถยนต์ด้วยนะครับ ที่ช่วยเตือนจุดบอดได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
ครับ พวกนี้ก็ช่วยเสริมได้
ทีนี้กลับมาที่บริบทของประเทศไทยเรา ซึ่งมอเตอร์ไซค์นี่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนจำนวนมากเลย ไม่ใช่แค่รถสำหรับเดินทางพักผ่อนแบบประเทศตะวันตก ทำไมเราถึงอาจจะต้องการช่องทางเฉพาะมากกว่าประเทศอื่นๆคะ แล้วอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้เรายังไม่ค่อยเห็นการทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเท่าไหร่
ครับ ความจำเป็นในไทยอาจจะสูงกว่าจริง ๆ ครับ เพราะมอเตอร์ไซค์คือเอ่อเหมือนเป็นเส้นเลือดหลักของการเดินทางสำหรับคนจำนวนไม่น้อยเลย ไม่ใช่แค่ทางเลือกเสริม
ใช่ค่ะ เป็นยานพาหนะหลักเลย
ครับ แล้วพฤติกรรมการใช้งานก็ต่างกัน มีการซอกแซกที่เป็นธรรมชาติของการจราจรในบ้านเราไปแล้ว ส่วนอุปสรรคที่ทำให้การสร้างเลนเฉพาะยังไม่แพร่หลายก็มีหลายอย่างครับ ทั้งเรื่องข้อจำกัดด้านพื้นที่ของเมืองเก่า ผังเมืองเดิมที่ไม่เอื้ออำนวย
อืม พื้นที่อาจจะไม่พอ
ครับ งบประมาณที่ต้องใช้ก็สูงมาก แล้วก็ยังมีคำถามเรื่องพฤติกรรมคนขับอีกว่า ถ้ามีเลนให้แล้วเนี่ยจะใช้กันจริงจังแค่ไหน
อ่า อันนี้น่าคิดค่ะ
เองจริง ๆ อันเนี้ยก็ยากครับ
ฟังดูแล้วก็มีทั้งข้อดีแล้วก็มีความท้าทายเยอะเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญ คิดว่าประเทศไทยเราควรจะเดินหน้าสร้างช่องทางเฉพาะสำหรับมอเตอร์ไซค์ไหมคะ
ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่คำตอบแบบขาวกับดำนะครับ ว่าจะทำทั้งหมดหรือไม่ทำเลยแต่น่าจะเป็นการพิจารณาทำในพื้นที่ที่มีความจำเป็น
อือหือ
แล้วก็มีความเสี่ยงสูงจริง ๆ มากกว่าครับ เช่น บนสะพาน ทางลอด หรือถนนสายหลักเส้นใหญ่ ๆ ที่ตัดใหม่ ซึ่งพอจะมีพื้นที่เอื้ออำนวย
ค่ะ เฉพาะจุดไป
ครับ แต่หัวใจสำคัญที่สุดเลยไม่ว่าจะทำเลนหรือไม่ทำก็ตาม คือการบังคับใช้กฎหมายที่มีอยู่ให้มันศักดิ์สิทธิ์จริง ๆ การสร้างวินัย แล้วก็การให้ความรู้เรื่องการใช้ถนนร่วมกันอย่างปลอดภัยและเคารพซึ่งกันและกัน อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปอย่างเข้มข้นมากๆครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยต่อให้มีเลนที่ดีที่สุดในโลก ปัญหามันก็อาจจะยังอยู่ดีครับ
ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนเลย ทั้งการปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน กฎหมาย แต่ที่สำคัญที่สุดก็คงหนีไม่พ้นตัวผู้ใช้รถใช้ถนนทุกคนนะคะ ที่จะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็มีสติในการขับขี่มากขึ้น
ถูกต้องเลยครับ และอาจจะต้องทิ้งท้ายให้เราไปขบคิดกันต่อด้วยนะครับว่า นอกจากเรื่องโครงสร้างพื้นฐานและกฎหมายแล้วเนี่ย โจทย์ที่มันอาจจะท้าทายยิ่งกว่านั้น ก็คือเราจะช่วยกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย และการเคารพซึ่งกันและกันบนท้องถนน ซึ่งเป็นพื้นที่สาธารณะที่เราทุกคนต้องใช้ร่วมกันเนี่ยให้มันเกิดขึ้นจริงและยั่งยืนได้อย่างไร
อืม
นั่นอาจจะเป็นกุญแจที่สำคัญที่สุดก็ได้นะครับ